คริสต์มาสคาสตัสนะคะ ดอกสวยๆแบบนี้นะคะ วิธีปลูกเป็นแบบใดนะคะ มาเบิ่งกันเลยจ้าทุกๆคนค่ะ สวยๆนะคะ สวยๆมากนะคะ นางน่ารักมากสวยมากจ้าไปไปเบิ่งวิธีการปลูกนะคะเนาะที่ออมสินปลูกแล้วได้ผลนะคะเอามาแชร์ทุกๆคนนะคะ
ที่เขามักจริงๆนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นจริงๆค่ะ เป็นอ่ามีใบไม้มีหยากแยะเอ่อมีกากเยอะนะคะ แบบเนี้ยค่ะ เขาจะชอบนะคะ เนี่ยค่ะ เกิดดีค่ะทุกคน ไอ้นี่เขาจะใส่กระถางบัวใหญ่นะคะ ใส่กระถางเล็กๆนะคะสำหรับปลูกนะคะ
นี่ค่ะเขาจะใส่กระถางประมาณส่ำนี้นะคะ ในการปลูกนะคะ ทุกคนค่ะ แต่พอดีออมสินบ่มีประมาณนี้เนาะออมสินก็จะใส่กระถางทรงยาวนิดนึงนะคะ แต่ว่าความกว้างจะเท่ากันค่ะ แต่ทรงยาวนะคะ สินเอากระถางเก่านะคะ มาปลูกนะคะ ที่นี่สินก็จะแกะนะคะ พอดีเขาหนาเนาะเขาก็เลยบ่เป็นดอกนะคะ ฟังทั้งนี้นะตัวข้างในนะคะ เห็นปะคะนี่ ตัวข้างในนี่คือ ส่วนตัวนี้นะคะ ออมสินว่ามันหนา ออมสินก็สิเอาออกนะคะ เอาตัวกลางออกเนาะเนี่ยค่ะ ก็จะหักออกมาเลยนะคะเนี่ยค่ะ อืม หลุดค่ะ นี่จ้ะหักออกมาแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ กระถางนึงนี่ให้ปลูกแค่สองต้นพอเด้อค่ะ มันหลุดนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือสองต้นนะคะ ให้ปลูกแค่สองต้นพอค่ะ เพราะว่าอันนี้สามต้นนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะหนึ่งสองสามมันจะหนาเกินไปนะ ในความคิดของออมสินนะ เนี่ยค่ะ ออมสินมีจักกระถางหนึ่งสองสามสี่ห้าออมสินมีหากระถางเนาะ พอดีก็จะได้แยกเขาออกนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเด้อ ออมสินสิจังใดดีให้เขาออกมาได้แบบ บ่ต้อง <laughs> เจ็บช้ำน้ำใจนะคะ เพราะว่าเขาหนาเกินไปค่ะ นี่ นี่ค่ะ ว่าหันมันหลุดเนาะ มันหลุดจริงๆมันเป็นนี่ อันนี้ก็เป็นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหาอีกก้อนนะคะทุกคน เพราะว่าเขาหนานะสินก็ต้องเอาเขาออกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้กันหนึ่งนะ นี่เลย ค่ะ แต่สองกระถางแล้วนะ นี่ค่ะ เอาตัวกลางออกค่ะ ทุกคน สินก็จะหักแบบนี้นะคะ อืม ตรงนี้หักง่ายอยู่ เริ่มมีประสบการณ์บุย <laughs> ค่ะ ตัวนี้ก็หนาคือกันนะคะ ถ้าหนาก็ออมสินขอเอาตัวกลางออกนะคะ หักแบบนี้แล้วกันเนาะ หักแบบเริ่มมีประสบการณ์ในการหักนะคะ หักเอียงซ้ายเอียงขวา นี่ออกแล้วนะคะ ถ้าส่งไปเมืองไทยได้ออมสินส่งไปให้อยู่นะทุกคนค่ะเนี่ย อันนี้ก็หนา ออกนะ จะไปให้หมู่อยู่นะคะ อยู่นี่นะคะ ถ้าหมู่เพิ่นมักนะ มันหนาค่ะ สิต้องเอาออกนะคะ เพื่อให้เขาโล่งนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ออกแล้วกัน เดี๋ยวสิไปหากระถางอื่นมาใส่ก็ได้ค่ะทุกคน เพราะว่าหนาเกินไปนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ดินแบบนี้นะคะ เปิดน้ำนะคะ แล้วก็รดน้ำนะคะ ให้มันชุ่มเลยนะคะทุกคนค่ะ ต้องให้อ่าดินมันชุ่มจริงๆนะคะพ่อพี่น้องนะคะ นี่กดใส่สิค่ะ แล้วให้เขาซึมนะคะ นี่ค่ะ ออมสินก็จะจังซี่ค่ะ เพราะว่าดินดินของเขาอ่ะ มันเป็นแบบพวกกากไม้ซะเยอะนะคะทุกคน ความชุ่มฉ่ำมันก็ต้องใส่เวลาสัก อ่า ถ้ามันจะชุ่ม มันว่ามันก็ต้องใส่เวลาสักนิดนึงนะคะทุกคน นี่ค่ะ ส่วนตัวนี้เขาก็เอาแค่มาล้างจังซี่ซื่อค่ะ แล้วเขาก็เสียบเข้าไปนะคะ ถ้าเขาดินเขาชุ่มแล้วนะคะ เขาก็เสียบเข้าไปได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เขาตัดมาบ่ค่ะ เขาก็เสียบไปเลยค่ะ เสียบนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็เสียบนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ ให้ห่างกันประมาณช่วงหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ห่างกันประมาณช่วงตัวหนึ่ง ให้มันเป็นทางเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะ ให้เขาเป็นทางเดียวกันนะคะ เวลาเขาแตกกอเขาก็จะได้แตกในทางเดียวกันนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ วิธีนะคะ วิธีปลูกนะคะ ค่ะ กดไปนิดนึงนะคะ เพื่อว่าให้ต้นเขาขยับนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกแบบนี้ค่ะทุกคน เพื่อว่าให้ต้นเขาขยับนะคะ อีกเจ็ดมื้อนะคะ เขากลับมาเบิ่งอีกเทื่อนึงค่ะ ค่ะ ระยะห่างแบบนี้นะคะ แล้วก็รับแสงแดดค่ะ อยู่ตรงหน้าต่างนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ ง่ายๆค่ะ ถ้า เอ่อ รดน้ำช่วงไหนเป็นบ่ค่ะ เฮาเบิ่งดินเลยค่ะ ถ้าดินเริ่มแห้งนะคะ เฮาก็รดช่วงนั้นเลยค่ะ รดง่ายๆนะคะ ทุกคนค่ะ ปลูกง่ายมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะจ้า บ๊ายบายจ้า รับแสงแดดค่ะทุกคน